อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะดูสินค้าช้อยกันนะครับผม อันนี้บาร์โค้ดนะครับผม ผมสั่งเป็นที่โกนหนวดมานะครับผมบาร์โค้ด ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อ่ามีอันนี้ปลั๊กแถมมันอันนี้นะครับผมของแถม ก็ นี้ นี้ไอ้นี่เนี่ยครับผม นี่ไอ ไอ ที่ใส่ ที่ใส่ ขวดน้ำจักรยานนะครับผมเนี่ยเป็นกลวยขวดน้ำอย่างเงี้ย อันนี้ก็เอาเป็นหนีบกับคอจักรยานแล้วอันนี้ก็ใส่นะครับผม อ่า นี่ก็ เดี๋ยวก็ไว้ค่อยไปลองดู อันใหญ่เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผมที่โกนหนวดเดี๋ยวเราลองใช้ดูเดี๋ยวผมจะโกนหนวดเลย <laughs> เพราะว่ารอไว้หนวดนี่แหละ <laughs> แล้วก็ นี่ก็ อ่า ปลั๊ก โอ ที จี นะครับผมเอาไว้ต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดจากแท็บเล็ตนะครับผมอ่าของครบนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีของแถมชิ้นหนึ่งอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่โกนหนวดกันเขาเขียนอย่างนี้นะครับผมกล่องอาจจะยับยุยี่หน่อยนะครับผมเขียนวินเทจเก้าสิบอะไรเนี่ยวินเทจ บี ที เก้านี่นะครับผม ข้างในก็มี มีแปรงนะครับผมมีที่หยอดน้ำมัน มี สายชาร์จนะครับผม อ่าสายชาร์จแล้วก็มี คู่มือ คู่มือนะครับผม แล้วก็มี มีหัวหัวต่อใส่นะครับผมเอาไว้ตัดผมอะไรเงี้ย เดี๋ยวผม ทำดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บใส่กล่องดีๆนะครับผมจะได้อยู่กับเรานานๆเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลย อ่า เปิดสวิตช์ดูนะครับผมว่ามันใช้ได้หรือเปล่า สวิตช์อยู่ทางท้ายนี่นะครับผมเขาเขียนปุ่มสวิตช์ อ่าใช้ได้นะครับผมดันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมโกนหนวดเลยนะครับผม ต่อแบตอ่อนนะครับผม โอ้ยโกนเจ็บเหมือนกันนะครับผม ต้องโกนเบาๆนะครับผม ยังไม่ได้ชาร์จนะครับผมมาลองก่อน แต่โกนก็ หมดนะครับผม โกนเผา ไว้โกนหนวดได้ไว้ตัดผมได้นะครับผมเพราะมันเป็นใบเล็กนะครับผม อ่าสะอาดแล้วนะครับผม มันอาจจะโกนไม่เรียบเหมือนมีดโกนนะครับผมแต่ก็ใช้ได้โอ้ยกัดนิดๆนะครับผม ใบกัดนิดๆต้องโกนเบาๆนะครับผม แล้วก็โกนหนวด โกนหนวดเข้าดีนะครับผมแต่โกนเครามันจะกัดกัดนิดนึง เปิดนานได้หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะหมดแล้วนะครับผมใช้ดีนะครับผมก็แบบนี้นะครับผมปิดก็กดอีกทีนึง กดอีกทีนึงแล้วก็เก็บแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับผม ผมหยอดน้ำมันเลยแล้วกัน ก็หยอดก็เปิดฝาจุกอันนี้นะครับผม เขาตัดมาหรือยังอ๋อเขายังไม่ได้ตัดนะครับผม อ่าเดี๋ยวใช้มีดตัดเลย อ่าน้ำมันหกแล้วใช้ได้นะครับผม ก็หยอด หยอดไม่ต้องมากนะครับผม ใช้แล้วเราก็หยอดน้ำมันอ่าก็ประมาณเนี้ย แล้วก็เก็บไว้นะครับผมเก็บน้ำมันดีๆมันจะหกประมาณนี้นะครับผมโกนเกลี้ยงเกลานะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ